นานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่านายเทียน เขามีแม่ชื่อนางหอม นายเทียนอาศัยอยู่กับแม่เพียงสองคนมาตั้งแต่ครั้งยังเล็ก เนื่องจากพ่อของเขาได้เสียชีวิตลงครั้งตั้งแต่ตอนเข้าป่าล่าสัตว์ นางหอมเสียใจมาก จึงได้ตัดสินใจเลี้ยงดูนายเทียนจนเติบใหญ่เพียงลำพัง โดยไม่คิดที่จะแต่งงานใหม่ เดิมทีนั้นนายเทียนก็เคยมีปู่และย่า แต่ทว่าตอนนี้พวกท่านได้เสียชีวิตลงแล้ว หลังจากที่พ่อของนายเทียนเสียไปไม่นาน ซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะตายจากไป พวกเขาได้มอบทรัพย์สมบัติของพ่อนายเทียนเอาไว้ให้สองแม่ลูกอย่างมากมาย จึงอยู่กันอย่างสบายไม่ต้องลำบาก ส่วนนางหอมคนเป็นแม่นั้น ก็ซื้อจักรเย็บผ้ามาไว้ เพื่อจะได้มีงานทำให้คลายเหงาลงได้บ้าง เรียนพอแค่อ่านออกเขียนได้แค่นี้ก็ดีแล้วล่ะแม่ ข้าไม่อยากเรียนเพิ่มอีกแล้ว ข้าปวดหัว ตั้งแต่เด็กจนโต นายเทียนเป็นคนที่สติปัญญาพัฒนาไปได้ช้ากว่าเพื่อนคนอื่นๆในชั้นเรียน สอนเท่าไหร่ก็ยังคงย่ำอยู่ที่เดิม เรียนไม่เก่ง ความรู้ไม่ได้มากขึ้นตามที่ได้เล่าเรียน ดังนั้น นายเทียนจึงตัดสินใจว่าจะไม่เรียนต่อ เพราะคิดว่าแค่อ่านออกเขียนได้ก็พอ ไม่ต้องเก่งกาจอะไรมากนัก คนเป็นแม่อย่างนางหอมก็ตามใจ เพราะนางมีลูกชายเพียงคนเดียวเท่านั้น ตัวนายเทียนนั้นเป็นคนขยันและรักแม่มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เขาซื้อวัวมาเลี้ยงเป็นฝูง และคอยดูแลฝูงวัวเหล่านั้นเป็นอย่างดี ครั้นถึงคราวที่สามารถขายได้ เขาก็จูงฝูงวัวไปขาย ทำให้ได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำ นางหอมก็คอยแต่ร้องขอให้ลูกชายหยุดทำงานเยี่ยงนี้ เพราะกลัวว่าจะมีบาปติดตัวเอา แต่นายเทียนก็ตอบออกมาว่า บาปอะไรกันแม่ ใครๆก็ทำกัน เราแค่ขายไม่ได้ฆ่าให้ตายสักหน่อย เทียนเอ้ย แต่ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะ แม่สงสารพวกมัน ในตาเอ่อท้นไปด้วยความวิตกกังวล เกรงว่าลูกชายเพียงคนเดียวของตนจะมีบาปติดตัวไป จากการนำสัตว์ไปขาย เพื่อส่งต่อให้พวกมันเหล่านั้นถูกฆ่านำมาเป็นอาหาร แม่ก็พูดต่ออย่างนั้น แต่นายเทียนก็ไม่ได้ตอบอะไร แค่หันไปคดข้าวใส่จาน แล้วก็หันไปยื่นให้แม่ หลังจากนั้นสองแม่ลูกก็นั่งกินข้าวด้วยกัน โดยมีแสงตะเกียงส่องสว่างอยู่ใกล้ๆ แม้นายเทียนและแม่ของเขาจะอยู่กันแค่สองคน แต่พวกเขาก็รักและผูกพันกันดี โดยนายเทียนนั้นไม่เคยทำให้นางหอมผู้เป็นแม่เดือดเนื้อร้อนใจเลยแม้แต่น้อย ทำให้เป็นที่อิจฉาของชาวบ้าน ว่านางหอมนั้นมีลูกดีแล้วยังไม่พอ พ่อแม่ผัวก็ทิ้งทรัพย์สมบัติไว้ให้ใช้อีก เวลาไปไหนมาไหนก็สวมแหวนทองแทบจะครบทุกนิ้ว ในเวลาต่อมา นายเทียนก็แอบไปชอบพอกับลูกสาวของคนในหมู่บ้านที่ชื่อจิน จินนั้นเป็นหญิงสาว ผิวพรรณผ่องราวกับหยวกกล้วย หน้าตาสวยคมเข้ม เป็นที่หมายตาของชายในหมู่บ้าน แต่เป็นเพราะว่านายเทียนนั้นเป็นคนที่ขี้อาย ไม่กล้าที่จะพูดจาหรือเกี้ยวพาราสีฝ่ายหญิงด้วยตนเอง เขาก็ได้แต่แอบชอบอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานาน จนหนักเข้าก็ทนไม่ไหว จึงไปปรึกษานายบุญซึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทกัน จะไปยากอะไร เดี๋ยวข้าจะจัดการให้ คราวนี้เองก็แค่รอคำตอบจากนางจินเท่านั้นก็พอ นายบุญตอบอย่างมั่นใจ ก่อนจะทำการส่งจดหมายรักให้กับหญิงสาวที่นายเทียนชื่นชอบนักหนา แล้วก็ให้ผู้หญิงคนนั้นตอบกลับว่าจะรับหรือไม่รับรักของนายเทียน ครั้นนางจินได้รับจดหมายแล้ว เธอก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าคนที่มั่งมีเงินทองเทียบเท่าเศรษฐีอย่างนายเทียนจะมาหลงชอบเธอ ดังนั้นเพื่อไขว่คว้าโอกาสเอาไว้ นางจินจึงได้ตอบรับไป แม้ว่าตนจะมีชายที่รักอยู่แล้วก็ตาม แต่เพราะเขามีฐานะยากจนพอๆกับเธอ ชายหนุ่มจึงถูกเธอเขี่ยทิ้งไปอย่างไม่ใยดี เพราะหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตสุขสบายตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้ ทางฝั่งของนายเทียนเมื่อได้รับจดหมายตอบรับของนางจินก็ดีใจเป็นอย่างมาก ยิ้มแฉ่งได้ทั้งวันราวกับคนเพี้ยน แล้วหลังจากวันนั้นนายเทียนกับนางจินก็ได้มาพูดคุยกันทุกวัน ซึ่งพ่อแม่ของหญิงสาวก็ไม่ได้ห้ามปรามว่าเหมาะสมหรือไม่ ด้วยเห็นว่าฝ่ายชายเป็นคนมีเงิน มีฐานะ ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าคนอย่างพี่จะมาชอบพอกับคนจนๆอย่างน้อง นางจีนพูดออกมาด้วยท่าทีที่เหนียมอาย ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้นายเทียนหลงไหลในตัวเธอเข้าไปกันใหญ่ จนในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหว จึงได้มาร้องขอให้นางหอมผู้เป็นแม่ มาสู่ขอนางจีนให้ตน ด้วยความที่นางหอมก็มีลูกชายอยู่แค่คนเดียว นางจึงรักลูกมาก และไม่อยากจะขัดใจอะไร ทั้งนายเทียนและนางจินจึงได้แต่งงานอยู่กินฉันสามีภรรยา โดยช่วงแรกๆ นางจินก็ทำหน้าที่เป็นลูกสะใภ้ที่ดี คอยทำนั่นทำนี่ ดูแลปรนนิบัติแม่สามีและตัวของสามีเป็นอย่างดี เพื่อหวังให้เป็นที่ประทับใจ แต่หลังจากที่ได้มาเป็นสะใภ้ของนางหอมได้ประมาณ 2-3 เดือน เธอก็เริ่มออกลาย และเป็นเพราะว่าเธอรู้ว่านายเทียนรักเธอมาก เธอจึงกล้ากระทำสิ่งไม่ดีมากขึ้น ในหัวค่ำของวันหนึ่ง เธอได้พูดกับนายเทียนว่า พี่เทียน ข้าไม่อยากตื่นเช้าเลย มันทำให้ข้าไม่ค่อยได้นอนอย่างเต็มอิ่ม ส่วนเรื่องข้าวเราก็หุงกันสักสายๆหน่อยก็ได้ ถึงอย่างไรเราก็ไม่ต้องออกไปทำงานแต่เช้าเหมือนคนอื่นอยู่แล้ว นายเทียนได้ยินเมียว่าอย่างนั้นก็ถอนหายใจแต่ก็ใช่ว่าเขาจะยอมทำตามที่อีกฝ่ายต้องการเสมอไหร่เขาเลยตอบกลับไปว่า
จะทำเช่นนั้นได้อย่างไรกันละจิน น้องก็รู้ว่าแม่พี่ต้องใส่บาตรทำบุญไปให้พ่อ ปู่และย่าทุกเช้า ถ้าขืนหุงเอายามนั้น พระที่ไหนจะรอเล่า น้องก็ทนเอาหน่อยเถอะ หุงข้าวสุกแล้วค่อยกลับเข้าไปนอนต่อก็ได้
นางจีนผิดหวังกับคำตอบของนายเทียนผู้เป็นสามีจึงหันหน้าหนีทันทีพร้อมทั้งบ่นว่าตอนอยู่กับพ่อแม่ไม่เคยลำบากถึงจะจนแต่พ่อแม่ก็ทำให้ทุกอย่าง ถ้ารู้ว่าแต่งงานแล้วต้องทนตื่นก่อนไก่ขันอย่างนี้สู้เป็นสาวแก่อยู่บนคานเสี่ยงจะดีกว่า เมื่อนายเทียนได้ยินเมียตัดพ้อเช่นนั้นเขาก็เริ่มใจไม่ดีกลัวว่านางจีนเมียของตนจะหนีกลับบ้านไปเขาเลยยอมทำตามที่เธอต้องการ หลังจากนั้นนายเทียนก็เดินไปหาแม่พร้อมทั้งพูดว่า
แม่ แม่ ช่วงนี้แม่ช่วยตื่นหุงข้าวก่อนได้ไหม ตื่นแต่เช้าตรู่จินมันหนาว เห็นใจมันหน่อยเถอะนะแม่นะ เออ เออ เดี๋ยวแม่หุงเอง สายๆเองก็ปลุกให้นางจินมาตื่นมากวาดบ้านซักผ้าก็แล้วกัน
นางหอมพยักหน้าตามคำขอของลูกชาย ก่อนจะพูดออกไปอย่างนั้นขณะนั้นเธอก็ได้แต่คิดในใจอย่างผิดหวังว่า เอาสะใภ้มาเพื่อให้หุงหาข้าวปลาให้แต่สุดท้ายก็ไม่พ้นมือตัวเอง หลังจากนั้นนางหอมก็ต้องรับหน้าที่ตื่นเช้าขึ้นมาหุงหาอาหารเลี้ยงลูกชายและลูกสะใภ้ทุกวัน ส่วนนางจินก็เริ่มแสดงตนเป็นลูกสะใภ้ขี้เกียจเข้าไปทุกที แรกๆนายเทียนก็ตักเตือนอยู่บ้างนางจินก็ทำไปบ่นไปพร้อมทั้งทำทีน้อยใจนายเทียนว่าเขาไม่รักเมียไม่ยอมให้เมียได้อยู่อย่างสบาย นายเทียนก็ใจอ่อนไม่กล้าพูดอะไรอีกได้แต่พึ่งพาให้แม่ของตนทำไปเท่านั้น นานมาสักประมาณครึ่งปีเห็นจะได้นางจินก็ตั้งท้องลูกคนแรก คนในบ้านพากันดีใจยิ่งนางหอมด้วยแล้วนางยิ่งเห่อหลานไปกันใหญ่เตรียมจัดการต้อนรับหลานรักเอาไว้ทุกอย่าง โดยอีกตั้งหลายเดือนกว่าเด็กจะคลอดออกมาให้เห็นว่าเป็นหญิงหรือชาย วันหนึ่งนางหอมได้ทำแกงมันฝรั่งให้ลูกสะใภ้กินแต่พอกินเข้าไปคำเดียวเท่านั้นแหละ นางจินก็อ้วกออกมา นายเทียนที่รักเมียมากก็คอยดูแลลูบหลังให้พร้อมทั้งเอ่ยถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง นางจินจึงตอบไปว่า สงสัยลูกในท้องข้าคงจะไม่ชอบแกงมันฝรั่งเป็นแน่ ถ้าเช่นนั้นพี่ช่วยไปซื้อหน่อไม้มาแกงใส่ไก่ให้ข้ากินหน่อยจะได้ไหม
ได้สิ เดี๋ยวพี่ไปซื้อหน่อไม้ ขากลับก็แวะซื้อไก่โรงเตียนด้วย แม่จะได้ไม่ต้องเสียแรงสับ
นายเทียนตอบออกไปอย่างนั้น ทว่านางจินกลับทำหน้ามุ่ยใส่เขาทำอย่างกับลิงที่ไม่ได้กินกล้วยมาเป็นปี หลังจากนั้นก็บอกนายเทียนผัวของตัวเองว่าไม่อยากจะกินเนื้อไก่ที่เขาขายกันเพราะรสชาติไม่ได้เรื่องอยากจะให้นายเทียนฆ่าไก่ที่อยู่ในเล้ามากกว่า ขณะนั้นแม่ผัวก็ว่ากลัวนางจินกินไม่หมดเพราะว่าไก่ที่เลี้ยงไว้ก็ใช่ว่าจะตัวเล็กๆแต่ไม่ว่าแม่ผัวจะพูดอย่างไรลูกสะใภ้อย่างนางจินก็ยังยืนยันที่จะกินให้ได้ นายเทียนก็ตามใจอีกเช่นเคย นางหอมเห็นลูกชายไม่ยอมขัดใจเมียเลยสักครั้งจึงเอ่ยปากแซวว่า
ถ้าเกิดวันหนึ่งเมียของเองนึกอยากจะกินวัวที่เองเลี้ยงเอาไว้ เองก็คงต้องฆ่าวัวตัวเองเพื่อเลี้ยงเมียแน่เลยเทียนเอ้ย
แม้จะเป็นคำพูดที่ออกมาจากการพูดเล่นให้สนุกปากของแม่สามีทว่ามันก็ทำให้ลูกสะใภ้อย่างนางจินรู้สึกขุ่นเคืองจนถึงขั้นต้องบีบมือและมองตาขวางได้เหมือนกัน ก่อนที่จะตอบออกไปว่า ช่วงที่ข้าท้องอยู่นี้อารมณ์ของข้าก็ไม่แน่ไม่นอน บางทีข้าอาจจะอยากกินเนื้อวัวอย่างที่แม่พูดก็ได้ นางหอมได้ยินลูกสะใภ้พูดออกมาอย่างนั้นก็รีบตักเตือนว่ามันไม่ดียิ่งคนกำลังท้องอยู่ควรจะหลีกเลี่ยงตัวเองไม่ให้ตัวเองทำกรรมหนัก ประเดี๋ยวจะส่งผลไม่ดีต่อตัวของนางจินและลูกในท้อง นางจินก็ฟังอยู่แต่เหมือนไม่ได้เอามาใส่ใจ หลายวันต่อมา นางจินอยากจะกินขนมใส่ไส้มะพร้าวอ่อนนางจึงขอให้แม่ผัวทำให้เพราะไม่อยากซื้อมากินอีกอย่างก็เปลืองเงินด้วย นางหอมก็ทำให้เพราะเห็นว่านางจินก็เป็นลูกสะใภ้ส่วนเด็กที่อยู่ในท้องก็เป็นหลานแท้ๆเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตน ทว่าในขณะที่นางหอมกำลังตัดใบตองอยู่นั้นงูพิษก็ดันฉกไปที่เท้าของเธอ นางหอมตกใจเป็นอย่างมากจึงร้องเรียกให้ลูกชายมาช่วยนายเทียนที่ได้ยินเสียงแม่ร้องออกมาจากป่ากล้วยรีบวิ่งไปดูเห็นแม่กำลังนั่งกุมเท้าตัวเองอยู่ก็ได้รู้ว่าแม่คงจะถูกงูกัดเข้าจริงๆ เขาจึงพาแม่ของตนไปส่งที่โรงหมอ เมื่อมาถึงก็พบว่าพิษของงูได้ทำลายเนื้อเยื่อตรงเท้าไปหมดแล้วทางเดียวที่จะรักษาขาและชีวิตของนางหอมได้ก็คือต้องตัดตั้งแต่ข้อเท้าลงมา ซึ่งในระหว่างที่พักรักษาตัวเป็นเดือนนั้นนายเทียนก็มาเยี่ยมแม่ของเขาทุกวันพร้อมกับอาหารการกิน ส่วนนางจินก็มาเยี่ยมแค่วันเดียวแล้วก็หายไปเลยเพราะเธอบอกว่าไม่ชอบกลิ่นโรงหมอ นางหอมที่เห็นว่าตนก็เริ่มแก่แล้วแถมยังมาพิการอีกก็แอบมีความกลัวอยู่ในใจลึกๆว่าจะถูกลูกชายและลูกสะใภ้ทิ้งเอาไว้ที่บ้านจึงได้พูดกับนางเทียนว่า
เทียนเอ้ย แม่ก็แก่แล้ว ยิ่งตอนนี้ไม่สามารถช่วยงานพวกเองได้เหมือนแต่ก่อน เองอย่าทิ้งแม่นะ แม่ไม่มีใครนอกจากเอง
นายเทียนก็รับปากว่าจะไม่มีทางทิ้งแม่ของตนพร้อมทั้งบอกด้วยว่าจะแจ้งขอรับขาเทียมให้นางหอมด้วยแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยกว่าจะได้ เมื่อนางหอมกลับมาอยู่ที่บ้านก็มีญาติพี่น้องห่างๆและเพื่อนบ้านมาเยี่ยมเยียนถามไถ่ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่านางหอมก็เจ็บป่วยเป็นบางครั้งบางคราตามประสาคนแก่ นางจินจึงต้องรับหน้าที่ดูแลทั้งหุงหาอาหารและซักผ้าดูแลบ้าน แม้ว่าจะไม่เต็มใจแต่ก็ต้องทำส่วนพวกญาติญาติที่เคยมาเยี่ยมเป็นประจำทุกวันก็เริ่มห่างหายกันไปมาก เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่านางจินแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่อยากต้อนรับเพราะไม่อยากหาน้ำหาท่าให้กิน นางหอมจึงต้องเหงาอยู่คนเดียวครั้นจะไปที่ไหนก็ลำบาก
จิน ขอน้ำให้แม่หน่อย คอแห้งหมดแล้ว
นางจินได้ยินแม่ผัวร้องเรียกอย่างนั้นก็เดินออกมาพลางเท้าสะเอวด้วยท่าทีทะมึงทึงแล้วก็พูดกับแม่ผัวของตนว่า ในหนึ่งวันแม่จะเรียกใช้ข้ากี่ครั้งกัน เมื่อพูดจบแล้วก็ส่ายหน้าก่อนจะเดินไปที่ห้องครัวหลังจากนั้นก็เดินกลับมาพร้อมกับน้ำเย็นๆหนึ่งขวดใหญ่ พอถูกถามว่าทำไมไม่ใส่แก้วมา นางจินก็ตอบว่าแม่จะได้ไม่ต้องเรียกใช้ตนบ่อยๆต่อมานางหอมก็ได้เรียกนายเทียนผู้ซึ่งเป็นลูกชายเข้ามาพบพร้อมทั้งบอกว่าจะยกสมบัติทั้งหมดที่มีอยู่ให้แต่ขอให้รักษาไว้ดีๆให้เหมือนกับที่พ่อและแม่เคยทำ นายเทียนก็รับปากไว้อย่างดี ส่วนนางจินนั้นเมื่อได้ยินว่านางหอมจะยกสมบัติให้นายเทียนตัวเองก็แอบดีใจจนเนื้อเต้นเพราะตนจะได้ใช้เงินทองอย่างเต็มที่สักที แต่ว่าภายหลังจากนั้นนางจินก็ออกฤทธิ์หนักยิ่งขึ้นโดยบอกแก่นายเทียนว่าตัวของนางหอมผู้เป็นแม่นั้นมีแต่กลิ่นสาบคาวอยู่ใกล้แล้วรู้สึกอยากจะอาเจียนจึงบอกให้นายเทียนสร้างกระท่อมให้นางหอมอยู่ ซึ่งโดยความที่นายเทียนหลงเมียจนลืมไปว่าอะไรควรไม่ควรก็ทำตามโดยไม่ขัด เมื่อนางหอมได้รู้ว่าลูกชายจะเอาตัวเองไปอยู่กระท่อมทั้งที่เรือนใหญ่หลังนี้ก็เป็นเรือนหอของตัวเธอและพ่อของนายเทียน แต่ลูกอย่างนายเทียนกลับให้ตนไปอยู่ที่อื่นแล้วพาคนอื่นมาอยู่แทนมันช่างเป็นอะไรที่น่าน้อยใจนะ
เอ็งนี่มันรักเมียจนไม่ลืมหูลืมตา เมียว่าอะไรก็เอาหมด แม้กระทั่งเรื่องของแม่ เอ็งก็ยังไม่ปฏิเสธ แม่ไม่รู้จะพูดอย่างไรกับคนปัญญาเบาบางอย่างเอ็งแล้ว
นางหอมก็พูดไปพร้อมกับร้องไห้ไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ก่อนที่นายเทียนจะปลอบใจ แต่ก็ไม่วายเข้าข้างนางจินอีก เมื่อกระท่อมสร้างเสร็จแล้วนายเทียนก็พาแม่แก่ๆพิกลพิการของตนมาอยู่ โดยเอาข้าวน้ำมาส่งให้ทุกวัน นางหอมก็กินไปใช้ชีวิตของตนอย่างยากเข็ญ จะไปไหนมาไหนก็ต้องใช้ไม้ค้ำ บางคืนก็นอนร้องไห้ เพราะคิดไม่ถึงว่าชีวิตจะมาตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ เพราะความไม่รู้จักคิด ไม่รู้จักไตร่ตรองของลูกชายที่ตนรักมากที่สุด ส่วนนางจินหลังจากที่ให้แม่ผัวลงไปอยู่ที่กระท่อมตรงท่าน้ำได้แล้ว ตนก็ใช้ชีวิตอยู่บนเรือนหลังใหญ่ด้วยความสำราญ ในช่วงนั้นเธอก็ท้องเริ่มแก่เลยไม่อยากจะทำอะไร จึงได้ขอให้แม่และน้องสาวมาช่วยงานที่บ้าน นายเทียนก็ตามใจอีก แม่และน้องสาวก็ทำตัวไม่ต่างจากนางจินเลยสักนิด นางจินเป็นอย่างไรสองคนนั้นก็เหมือนจะลอกเลียนกันมาทั้งหมดเลยก็ว่าได้ อีกทั้งยังยึดเอาบ้านของนางหอมมาเป็นบ้านของตนไปซะอย่างนั้น นายเทียนก็ไม่คิดที่จะปกป้องแม่ของตนบ้างเลย ฝ่ายเมียพูดอย่างไรก็คล้อยตามหมด ส่วนชาวบ้านที่รู้เรื่องก็พากันซุบซิบนินทานายเทียนและนางจินว่าไร้คุณธรรม แม่พิการแค่คนเดียวแต่กลับเลี้ยงไม่ได้ อีกทั้งยังขับไล่ให้มาอยู่กระท่อมเล็กๆด้วย ทั้งที่เรือนหลังนั้นเป็นของนางหอมแท้ๆ เมื่อนางหอมรู้ว่านางจินเอาแม่และน้องมาอยู่ด้วย แถมยังอยู่กันอย่างมีความสุข นางหอมก็นึกน้อยใจลูกชายของตนเข้าไปอีก ว่าทำไมถึงได้ทำได้ลง คนเป็นแม่ป่วยอยู่ทางนี้ไม่มีใครมาดูแล ส่วนนางจินก็แค่ท้องแก่ใกล้คลอดเท่านั้น แต่กลับมีคนมาดูแลซ้ายขวาได้อยู่อย่างสบาย นางหอมคิดไปก็ร้องไห้ไป ในช่วงที่แม่และน้องสาวของนางจินมาอยู่ คนที่รับหน้าที่เป็นคนส่งข้าวส่งน้ำให้นางหอม ก็เป็นแม่ของนางจิน ชื่อว่านางเฟื่อง แต่ว่ากับข้าวกับปลาที่เอามาให้คนป่วยอย่างนางหอมกินนั้น ก็มักจะเป็นอาหารจำเจ ไม่ค่อยจะมีอะไรน่ากิน เนื้อหมูเนื้อไก่ก็ไม่เคยได้กิน
แม่เฟื่อง พรุ่งนี้ช่วยบอกให้เจ้าเทียนซื้อไก่มาผัดกระเทียมให้ข้ากินหน่อยนะ ข้ากินแต่ของพวกนี้มาเป็นเดือนแล้ว เงินที่ใช้อยู่กินกันมันก็เป็นเงินของข้าทั้งนั้น
นางหอมก็พูดกับแม่ของนางจิน ก่อนที่ฝ่ายนั้นจะตอบออกมาว่า แม่หอม หากกินเนื้อกินไก่มันไม่ดีกับคนที่ป่วย ขืนแม่หอมกินไป ประเดี๋ยวมันจะแสลงเอา กินอย่างนี้ไปก่อนเถอะ อีกหน่อยถ้าอาการดีขึ้นข้าค่อยเอาของพวกนั้นมาให้ นางหอมก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรก็เลยต้องจำใจกินปลาแห้งที่มาพร้อมกับข้าวหนึ่งชามและน้ำหนึ่งขวดผลไม้ล้างปากอย่างที่เคยกินก็ไม่มี หลังจากนั้นแม่ของนางจินก็เดินออกไปพร้อมกับบ่นยุบยิบ นายเทียนก็เอาแต่เลี้ยงวัวขายวัวไม่ยอมมาเยี่ยมแม่ของตนบ้างเลย นางหอมก็ได้แต่รออยู่อย่างนั้น และแล้วก็ถึงคราวที่นางจินต้องคลอดลูกนายเทียนจึงพาเธอไปพักที่โรงหมอเผื่อว่าจะได้คลอดสะดวก ขณะนั้นนางเฟื่องก็พาผัวของตนมาอยู่ที่บ้านของนางหอมแล้วก็อยู่ดีกินดีจนบางครั้งก็ลืมเอาข้าวเอาน้ำไปให้นางหอม หัวค่ำของวันต่อมาแม่ของนางจินไม่ได้เอาข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงมาให้ นางหอมก็หิ้วท้องร้องปั่นป่วนไปหมด คิดว่าหากรออยู่อย่างนี้ตนต้องอดข้าวตายแน่ นายเทียนก็ไม่ยอมมาดูสภาพความเป็นอยู่ของคนเป็นแม่บ้างเลย คิดดังนั้นก็เดินไปที่เรือนหลังใหญ่ซึ่งเป็นเรือนที่ตนรักมากแต่ตอนนี้กลับไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ นี่มันบ้านของเรา ของของเราแท้ๆแต่คนอื่นใช้อย่างกับเป็นของตน นางหอมพูดขึ้นด้วยเสียงที่สั่นเครือพร้อมกับน้ำตาคลอในขณะที่กำลังมองสามคนพ่อแม่ลูกนั่งกินข้าวอยู่บนเรือน กับข้าวที่กินก็มีแต่ของดีๆทั้งนั้น เมื่อแม่ของนางจีนเห็นว่านางหอมมายืนอยู่ตรงบันไดก็รีบตักข้าวราดน้ำแกงแล้วก็ปลาตัวเล็กๆหนึ่งตัวก่อนจะพูดออกมาว่า แม่หอมเอากลับไปกินที่กระท่อมนะ ข้าไม่อยากให้เชื้อโรคที่ติดอยู่ที่ตัวแม่หอมขึ้นมาแพร่กระจายบนเรือน เดี๋ยวหลานกลับมาจะไม่สบายเอา ทำไมล่ะ ข้าก็อยากจะกินใต้เรือนของข้า ในเมื่อคนอื่นทำได้ ข้าที่เป็นเจ้าของบ้านก็ต้องทำได้สิ แม่ของนางจินได้ยินดังนั้นก็ตอบไปว่า ถึงนางหอมจะเป็นเจ้าของบ้านแต่นางจินเป็นใหญ่ใครก็ขัดคำสั่งของนางจินไม่ได้แม้กระทั่งนายเทียนยังไม่กล้าเลย หลังจากนั้น นางหอมก็เดินน้ำตาไหลไปตามทางเรื่อยๆ ขณะนั้นก็มีเพียงไม้เท้าที่พอจะพาให้ตนเดินไปสู่ทางข้างหน้าได้ และก็นับว่าเป็นโชคดีของนางหอมด้วยที่ในตอนนั้น นายบุญเพื่อนสนิทของนายเทียนได้เดินกลับจากทำนาพอดี เมื่อเห็นนางหอมเดินกระเพลกมาแต่ไกลก็รีบเดินไปอุ้มมาก่อนที่จะพาเข้าบ้าน ทั้งพ่อแม่และตัวของนายบุญก็พากันสอบถามนางหอมถึงเรื่องที่เกิดขึ้น นางหอมก็เล่าไปร้องไห้ไปสร้างความสะเทือนใจให้แก่ผู้ที่ฟังยิ่งนัก ยิ่งได้บอกให้นางหอมขับไล่คนพวกนั้นไป หรือจะให้ดีควรไล่นายเทียนไปด้วย นางหอมก็บอกว่าสงสารนายเทียนกลัวว่าจะไปลำบาก นายบุญและคนในครอบครัวจึงพากันเลี้ยงดูนางหอมเป็นอย่างดี พอผ่านไป 2-3 วันนายเทียนก็พาเมียกับลูกกลับบ้านมา ขณะนั้นนายบุญเดินเข้ามาหาพวกเขาด้วยสีหน้าและแววตาอันเกรี้ยวกราดเหมือนว่าพร้อมจะฟันคนตรงหน้าให้ตายไปอย่างไรอย่างนั้น
ไอ้ลูกทรพีหลงเมียจนลืมแม่ อ๋อข้าก็ลืมไป ว่าปัญญาของเองมันทึบคงจะคิดอะไรไม่ได้
นายบุญชี้หน้าด่านายเทียนต่อหน้าเมียและพ่อตาแม่ยาย นายเทียนก็สงสัยว่าทำไมนายบุญถึงมาด่าตนอย่างนี้แต่ละคำที่ใช้ด่ามันไม่สมกับเป็นนายบุญเลย และในขณะนั้นก็มีชาวบ้านสองสามคนเดินเข้ามาในบ้านเพื่อที่จะมาเยี่ยมนางหอมหลังจากที่ไม่ได้มานานมากแล้ว
ข้าทำผิดอะไรทำไมเองถึงต้องด่าข้าถึงเพียงนี้
นายเทียนถามเช่นนั้น นายบุญก็พูดออกมาทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมนายเทียนถึงยอมให้คนอื่นมาใช้ชีวิตสำราญอยู่บนเรือนส่วนแม่แท้ๆกลับไม่แยแส ให้กินแต่อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ร่างกายผายผอมเป็นอย่างมาก เมื่อนายเทียนได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกโกรธพ่อตาแม่ยายของตนจึงได้ตะคอกถามอย่างไม่เกรงใจ อีกฝ่ายก็ตอบตะกุกตะกักเพราะกลัว นายบุญก็พานายเทียนไปที่บ้านของตน ขณะเดียวกันสามคนที่มาเยี่ยมนางหอมก็พากันรุมด่าชาวบ้านบางคนที่นับถือนางหอมก็พากันมารุมด่าอีกทำให้ครอบครัวของนางจินต้องเอามือปิดหน้าเพราะความอาย
อะไรกัน แค่ฐานะยากจนยังไม่พออีกหรือ จะให้จนทั้งนอกและในเลยใช่ไหม คนอย่างนี้มันน่ารังเกียจเห็นเห็น เจ้าเทียนมันไปคว้าเอานางมารกับพวกเปรตมาร่วมสร้างครอบครัวหรืออย่างไรกัน
ทางด้านนายเทียนเขารีบกราบเท้าขอขมาแม่ของตนด้วยความรู้สึกสำนึกผิด แม่ก็ให้อภัยก่อนจะถูกพ่อแม่ของนายบุญบอกกล่าวตักเตือนว่า
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต จะรักเมียรักลูกมากแค่ไหนก็ตาม แต่สิ่งที่ไม่ควรจะลืม นั่นก็คือผู้ให้กำเนิด ให้ระลึกอยู่เสมอ ว่าที่มีชีวิตมาถึงทุกวันนี้เป็นเพราะใครให้มา
นายเทียนก็ขอบคุณที่ดูแลแม่ดีกว่าตนเสียอีกหลังจากนั้นเขาก็พาแม่กลับบ้านและให้ขึ้นมาอยู่บนเรือนกินอยู่อย่างสบายนางจินก็ไม่ยอมบอกว่าตัวเองไม่ชอบกลิ่นสาบกายของแม่ นายเทียนจึงชี้หน้าด่าว่าหากไม่สำนึกก็กลับบ้านไปส่วนลูกเขาจะเลี้ยงเอง นับตั้งแต่นั้นสะใภ้อย่างนางจินก็ดูแลแม่ผัวมาเรื่อยๆพร้อมกับความรู้สึกสำนึกผิดขึ้นมาทันที ส่วนพ่อตาแม่ยายก็กลับบ้านของตนเองไปเพราะรู้สึกอึดอัดที่ลูกเขยไม่ยอมคุยด้วย นายเทียนเองก็รู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลาที่ไม่เคยสนใจแม่ของตัวเองเขาพร่ำสอนลูกถึงเรื่องนี้เสมอเพื่อที่จะได้ไม่ทำตามเยี่ยงอย่างเขาจะได้ไม่ต้องเสียใจในภายหลัง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อนที่จะหยิบยื่นความสุขไปให้ใคร สมควรจะหันไปมองคนที่ให้เรามาตั้งแต่เกิด ให้ระลึกเสมอว่าที่มาถึงตรงนี้ได้เพราะใครเป็นคนผลักดัน อย่าหลงมัวเมาจนเหมือนคนหูหนวกตาบอด ทั้งที่ตัวเองก็มีอวัยวะครบ 32 ประการ